สวัสดีครับ กะทักทายสบายดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TamUbon คนสีเกด สวัสดีปีใหม่ สวัสดี 2024 เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หลังจากปีเก่าผ่านไปเนาะ ปีใหม่ก็เริ่มเข้ามาเป็นคลิปแรกของปีครับทุกคนเนาะ ก็เป็นมื้อสันวันดีครับ มื้อนี้ก็ปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคน FC ทุกคนก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทุกคน ตอนนี้ผมก็เป็นวันที่ 2 เนาะ ก็ได้กลับอุบลราชธานีแล้วครับ คลิปหลังจากนั้นที่ตอนอยู่บ้านก็ฝากไปเบิ่งนำน้องคำแสง แล้วก็น้องรัฐเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็จะได้อำลาพาจากอีกแล้วทุกคน จะได้อำลาพาจากน้องๆ สองคนแล้วเนาะ กลับ สปป.ลาว กลับเพราะหยัง เพราะว่าพาสปอร์ตเพิ่นหมดอายุแล้วครับ เหลืออีกวันสองวันนี่ก็ไอ้พาสปอร์ตหมดแล้วเนาะ ก็จะได้กลับไปต่อพาสปอร์ตก่อน ก็หลังจากต่อแล้วก็เบิ่งก่อนครับ ประมาณทิตย์สองทิตย์ หรือมื้อใดดีๆ มื้อใดโอกาสดีๆ ก็จั่งให้น้องข้ามมาใหม่ก็ได้เนาะ น้องก็อยากมาเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ เอาความตั้งใจแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเร่งหาให้อยู่ เอาแบบใกล้ๆ บ้านเจ้าของล่ะ กินอยู่ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ ให้แต่ได้เฮ็ดงาน เพิ่นว่าพอได้มีค่าใช้จ่ายนำแหน่เนาะ แบบพอได้มีเงินเก็บเนาะ พอได้มีเงินเก็บส่งกลับบ้านกลับซอง เวลาน้องเว้าให้ฟัง เพื่อไปหาหมอหายา หาหมอก็บางทีก็บ่มีเงินเนาะ มันก็ลำบากหม่องนี้อยู่ครับ ก็เลยน้องว่าอยากเฮ็ดงานอย่างน้อยได้แหน่ก็ให้ได้เล็กน้อยใช้จ่ายไปนำจั่งซี้เนาะทุกคน เอาแต่ยูทูบน้องก็ว่าบ่พอกินปานใดเนาะ บ่พอใช้จ่าย นี่ละ ก็รอเบิ่ง รอติดตามเบิ่งล่ะทุกคนว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็กำลังเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมเครื่อง เก็บเครื่องน้องๆ ขึ้นรถไปส่งน้องอยู่หน้าด่าน ระหว่างส่งก็เดี๋ยวสิพาน้องไปทางใดมาทางใดก็รอติดตามในช่องของผมนี่แหละครับ โอ้ คิดฮอดเด้อ คิดฮอด FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คิดฮอดคือเก่าหั่นล่ะ ผมเปลี่ยนคนใหม่แล้วเด้อครับ เป็นคนใหม่แล้ว <laughs> โอเค ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งน้องๆ เนาะ 1 เดือนเต็มๆ ครับ กับการออกมาอยู่ในประเทศไทยเนาะ 1 เดือนเต็มๆ อีกวันสองวันนี่ก็เบิดแล้วเด้ เดี๋ยวไปกลับไปต่อบัตรซะก่อน
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง คำแสงบ้านนาเด้อ อ่ะ พี่น้อง สิได้เดินทางกลับ
เป็นวิวอยู่เลยทุกคน ถือว่าน้องก็มาอยู่นำโดนเนาะ อยู่นำหลายมื้อเลยรอบนี้ บ่ว่าแต่อยู่ทางอุบลแล้วก็กลับศรีสะเกษนำกันเนาะ ก็ดีใจกันละ น้องได้มาเข้าดาวอยู่นำ
แม่น
อยู่บ้านเนาะ ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ พี่น้องก็ดีใจ ดีใจ ตอนสิกลับก็ใจวิวๆ อยู่เด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
เป็นจังไดคือกัน มาอยู่โดนมันก็ผูกพันพี่น้องเนาะ แฮ่งโดนแฮ่งผูกพัน
จักว่าแล้วกินก็กินอยู่นำกันเนาะทุกคนเนาะจักสิว่าจั่งใดเอ้าบ่เป็นหยัง
หลายปีเลยเนาะอยู่
คันบ่ค่าต่อบัตรก็ยังบ่ทันให้กลับดอกเพราะว่าสิพาเฮ็ดธุระแหน่น้อยหนึ่งจั่งซี้แต่ว่าน้องนั่นไอ้บัตรเบิดบัตรเบิดพอดีก็เลย
บัตรเบิด พอดีแหละสิได้ถือโอกาสเมื่อเฮ็ดธุระทางบ้านนำจังเลยจังหน่อยเนาะ
ก็ได้ไปยามบูทอนำเนาะ
แม่นมีโอกาสจังสิขึ้นมาใหม่
ว่า ในอาจจะนานสุดเลยเนาะในทุกรอบเลยเนาะ
แม่น
รอบนี้เอาจนบัตรเบิด
จนบัตรเบิด
จนบัตรหมดอายุเนาะ
พาสปอร์ตเบิดเลยพี่น้อง
เอาละมีแต่ว่าสิได้เดินทางไปส่งน้องๆแต่ว่าก็ระหว่างทางก็บ่ทันฮอดง่ายดอกเนาะเพราะว่ามันก็ยังเว้นอยู่พี่กิ๊กเพิ่นก็อยากไปแวะหันแวะนี่นะก็พอได้พาน้อง
พี่น้องติดตาม
แม่น
กันเนาะ
ติดตามนำกันๆเห็นมีวิวอยู่ดอกทุกคนบัดตอนนี้ก็อยู่สองคนได้บัดตอนนี้สองคนอันสองเถาคือเก่าที่แรกน้องมาอยู่นำมันก็อบอุ่นครับทุกคน
พากันไปไสอีกพี่น้อง
คือ
มันคึกคืนมีหยังเฮ็ดกินกัน
พี่น้อง
<laughs> วุ่นวายซุมื้อม่วนซุมื้อครับทุกคนไปเก็บของขึ้นได้เวลาสมควรของเฮาเนาะสายแล้วได้บัดตอนนี้ก็มีเครื่องของนะครับ แล้วก็ให้น้องเอาเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าที่น้องกิ๊กเพิ่นเอามาแต่หม่องทำงานเพิ่นเอามาไว้ให้เพิ่นเก็บบ้านเนาะก็ได้ไปถุงใหญ่ครับถุงใหญ่ๆให้เอาไปหลายกว่านี้อยู่น้องว่าน้องบ่ได้เอารถมาหน้าด่านเออน้อง
ยังสิจ้างเขาอยู่พี่น้องยังสิจ้าง
เบิดหลายอยู่
ค่าลากเขาแล้วก็ค่า
ขึ้นรถตู้
ตู้รถหยังเขา
แม่น
อาจจะเสียหลายเติบเอาซ้ำนี้ก็ไปก่อนพี่น้องซ้ำนี้ก็ยังเสียหลายเลยพี่น้อง
ก็เอาเทื่อละน้อยนี่แหละเอาเทื่อละถุงเทื่อละถุงไป
ยังมีโอกาสได้มาอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
มาคือว่าล่ะทุกคนก็ว่าสิหางานให้บ่น้องคำแสงบ่ได้เฮ็ดก็ว่าให้น้องรัฐได้เฮ็ดประจำเลยจังซี่นะคำแสงบางที่ผมก็สิพาไปแล่นรถเย็นนำครับแล่นรถส่ง CP หั่นล่ะแต่ว่าก็รอเบิ่งรอตอนนั้นแต่ว่าที่แน่ๆว่าสิเอาน้องรัฐก่อนหลักๆก็สิให้น้องรัฐน่ะเป็นหลักไปก่อนว่าคำแสงก็เพื่อมีเวียกอยู่บ้านก็สิได้กลับด่วนแน่จังซี่นะไปเดินทาง
เขา
เออถึงแล้วนี่
น่าจะยังบ่ทันถึง
บ่ทันฮอด
จุดอีกจุดหนึง
เป็นด่านแรก
มีเป็นจุดเป็นจุดเนาะทุกคนย่างอยู่เด้อนี่ทุกคนขับรถกับประมาณโอ้โหได้ประมาณ10 นาทีได้แน่นอนนี่
อันนี้พ่อใหญ่พานปูเตา
เตา
ปูเตาก่อน
โอ้ยหินมันเป็นเตาเนาะเออ
เห็นเป็นลูกเต่าบ่
เขาขึ้นไปจักนาทีแล้วนี่
โอ้ยดุนละเด่น6 กิโลอ่ะจากหน้าทางเข้า
โอ้
ไกลเจอพี่น้อง
ไกลอยู่ได้กันว่า6 โลนี่
ไกลก็ย้อนทางแบบนี้พี่น้องมันก็เบิ่งคือไกลเนาะแต่เป็นทางดำทาง
ทางโค้งเลยก็ง่ายอยู่เนาะ
ไกล ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆ
เห็นแล้วทางนี้ล่ะ คึดฮอดเขาคิชฌกูฏแล้วเด้ทุกคน
เขาคิชฌกูฏหนักกว่านี้
เขาคิชฌกูฏนี่บ่มีโอกาสได้ราบดอก อยู่จั่งซี้ เงยหน้าอย่างเดียว
ขี่แต่รถแบบนี้
ทางเด้ ทางบ่แม่นทางดำบ่
บ่
ไม่
ทางนี้ดิ
ไงคือกัน แต่ดีนะเขาเจ้า มันจะสั้นจังซี้
มันโหดนะ
แต่เราไม่ได้ขับเองหรอก เราขึ้นรถอันนั้นขับเอา
มีรถขึ้น
มีรถพาขึ้น ใช่ เวลาลงก็ฟืดจังซี้เลย หัวซักลง
นี่เห็นรถจอดหลายขนาดนั้น
เออ
อย่าเพิ่งมาเด้ล่ะ
มา
ก็อยากมาคือกันเนาะ
ไม่ ที่จริงต้อง
เดี๋ยวป้า ทางนี้มันเป็นหินเลยนี่
นี่
อู้ รถออกก็หลายเนาะ เขามาแต่เช้า เขามา
นี่รถตำ รถตำเพิ่นลำบากแฮงเลยนี่ เห็นบ่ คันนั้นยังได้โยกไป
คิดว่า แอบกันเอา
คิดว่าเขาจอด บ่แม่นพี่น้อง รถติด
อ๋อ รถติด ทางมันน้อย
เดี๋ยว ทางมัน
แคบ
ชะลอกันหน่อยนะ
ทางมันแคบ มันต้องระมัดระวังเอา เพราะว่ามันเป็นหินนำข้างทางเนาะ เป็นหิน รถสูงก็เริ่มไปยากแล้วเด้อทุกคน เริ่มบ่อยากอิบ่อยากเอานำไผแล้วเด้อมันตอนนี้
อย่าว่าแต่รถสูงเด้อ บัดตอนนี้
หลบกันเอา
รถหลายเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้รถหลายมากๆเลย บ่ว่าแต่ทั้งขึ้นทั้งลงเลย หลบกันสนั่นหวั่นเพื่อนเลยเมื่อกี้หั่น
ไอ้นั่นตั้งท้อง โอ้ อันนั้นเพิ่นหลบหลุมอยู่ คันขาว เพิ่นบ่ได้จอดเด้ เพิ่นหลบทาง เพราะว่ารถเพิ่นโหลดมาอย่างเตี้ยเลย นั่นเห็นบ่ เออ อู้ โซเราสิมาฮอดเนาะ แล้วที่โตนเราแท้
รถเก๋งเนาะทุกคนเนาะ
บ่ เราโหลดเตี้ยนำนั่น บ่แม่นรถคนเต็มรถอีกบ่นั่น ส่วนเราสิไต่หินมาฮอดพี้
ขาไปก็สิเอาเอื้อนเนาะ ขึ้นนำเนาะ
โอ้ย เบิ่งติล่ะคุณ เอารถมาผิดคันแล้วนั่น เราก็สิถืกหลายหินเอิกอักอยู่ดอก เบิ่งทรง
รถบาท
ไหนไปเบิ่งรถบาท
<laughs> ทุกคน ตอนนี้เฮาก็
ต่อคิวเข้าห้องน้ำ
จอดรถ
มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง
จอดรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้
ติดอยู่ที่ว่าห้องน้ำเพิ่นยังบ่ทันได้หยัง เฮ็ดให้สะดวกสบายหลายเพราะว่ายังมีแค่สองห้องเนาะ
แม่น นะ แม่น ต้องรอคิว คนก็บักได้หลาย เดี๋ยวหันให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง นี่คือเป็นห้องน้ำเนาะ
ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงเนาะ ผู้ชายเขาจะ
ตามป่า
ไปเลย ไปเลยพี่น้อง ตามป่า
เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งรอบๆเนาะทุกคนว่า อันนี้คือลานจอดรถได้ทุกคนนี่
รถหลายแฮง
รถหลายนี่ ลานจอดรถเนี่ยเมือง
อันนี้
สาม
บ่นับที่ว่ากลับไปเด้อพี่น้อง
แม่น
ไปตลอดสายเลย
ว่าง่าย360องศาตอนนี้อ้อมแอวเฮานี่รถอยากเป็นร้อยๆคันครับทุกคนเนาะรถอยากหลายเลยล่ะเดี๋ยวก็ให้น้องรัฐกับน้องกิ๊กเพิ่นเข้าห้องน้ำแล้วก่อนครับเดี๋ยวสิพาทุกคนไอ้ย่างไปว่ามีหยังแน่เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อาจมีอาหารอยู่เด้
ก็คือสิอธิบายนั่นนี่เนาะอันนี้คือจุดบ่อนนี้ก็คือจุดที่มาเบิ่งองค์พระองค์อันนั้นพญานาคดำเนาะ
เออเออแม่นแม่นแม่นองค์นาคราช
ส่วนวัดก็จะเป็นลงไปอีกจะเป็นแยกหนึ่งบ่อนที่ถ่ายเบิ่งตอนแรกนั่นแหละเนาะมันสิมีแยก
แม่นแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็มานี่ล่ะเนาะเออ
เราลงไปเราจั่งสิบางเทื่อเราสิขึ้นวัดเนาะ
ทุกคน อืม
ก็พังไปก่อนพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นเราสิพาไปเลาะเลาะขึ้นไปเนาะว่าสิมีอิหยังให้เบิ่งให้ชมหั้นนะพี่น้องเนาะ
ก็ แม่นแม่นแม่น
มีของกินของอยากบ่หั้นนะ
เออรอเบิ่งรอติดตามเบิ่งครับเดี๋ยวรอสาวๆเพิ่นก่อนรอสาวๆเพิ่นเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนเราก็สิได้พาย่างขึ้นไปล่ะเราบ่ทันรู้เดะครั้งแรกคือกัน
ครั้งแรก
เออครั้งแรกเลยมันก็เลยจับจูดแหน่ทุกคนวางแผนบ่ได้เลยตอนนี้บัดมาก็ยังมาปึ๊บปั๊บจังซี้นะมา <laughs> คุยกันขึ้นมาเลยบัดตอนนี้เออฮะมาฮอดจอดถึงแล้วล่ะเป็นจั่งใดก็รอติดตามในคลิปนี่ล่ะครับว่าสิเป็นสถานการณ์จั่งใดเนาะคนก็หลั่งๆเข้ามาเรื่อยๆครับมีแต่ทั้งคนมาแล้วก็คนกลับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสายๆแล้วเที่ยงแล้วเฮากำลังมาฮอดเที่ยงพอดีครับทุกคนคนมาแต่เช้าเพิ่นก็พากันหลั่งๆกลับพู้นครับไปทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ทำธุระเป็นที่เรียบร้อยเนาะกำลังเดินทางออกจากลานจอดรถครับจากลานจอดรถก็เห็นแวบๆนี่ก็จะมีอาหารครับประเภทอาหารเนาะขายหลายอย่างก็สะดวกสบายครับมีห้องน้ำแล้วก็มีแนวกินนั่นก็เยอะครับนี่บ่ว่าแต่ขนมจีบซาลาเปาเนาะแต่ว่าตื่นตาตื่นใจน่ะคนหลายทุกคนมาถึงเทศกาลนำเนาะ
บุญบ้าน
เออ
ทำบุญบ้านเรา
ทำบุญบ้านเนาะนี่เมืองทุกคนอาหารนี่ก็หลายอย่างครับโตเกียวขนมเบื้องก็มีเออบ่มีแต่เงินซื้อผู้ใดมาบอกเลยเอาเงินสดมาเด้อทุกคนโอ้ยอันไก่เป็นตาแซ่บแต่ว่า <laughs> โอ้ไก่ก็เป็นตาแซ่บแต่เนาะมีไก่มีไส้กรอกมีหลายๆอย่างครับ
หอมหอมตำดังยิน
หอมตำดังเนาะกินก่อนได้ไหมเที่ยงแล้วนี่ <laughs> ขาลงมาเนาะมีขนมอบกรอบ
มีกวางบ่ กวางบ่ยัง
อู้ อิหยังนั่นมีกวางด้วยบ่โอ้ตำบักหุ่งคือสิแซ่บเนาะร้อนๆนั่นนี่ไปเมืองกวางหน่อยสิ โอ้นี่ๆมาแล้วมาแล้วอ๋ออันนี้คือบ่มีเขาแล้ว
ขนเพิ่นแข็งๆแหม ตัวนี้ตัวแม
ตัวแม่ตัว่แม่
อ๋อ เออไม่มีเขาไม่เป็นไรแค่มีเราก็พอนี่
ท้องด้วยนี่ ได้เห็นไกลๆนึงเนาะ
อืม
ขนคือมิ่นนี่
เออ
เต็ม
โอ้ยจ๊ะเอ๋อิ่มแล้วเจ้าอิ่มใช่ไหมเนี่ย
ต้องเอามาหลายตัว
เพราะมันแก่ไปนี่มันสิเอาเขาไปถูกพวกไม้
ฮะ
อืม เห็นแต่ห้อยเนาะ เห็นแต่รอยหรือเปล่า
อย่ากัดเด้ เขามีขนด้วย
แม่นบ่นุ่มบ่
มันเป็นหนังหุ่มหนังหนัง
เขา จริงๆก็บ่อยากจับน้องอยู่แต่ว่าหั้นน้องอยู่ไกลเหลือเกิน
อ๋อ เออก็พอได้จับเนาะ
ขอสัมผัสสักหน่อยนึงนะ
ครั้งแรกคือกันเนาะบ่เคยได้สัมผัสเดะ
อย่าดราม่าเด้อทุกคนเด้อ
<chuckles>
บ่เคยได้เห็นน้องไกลๆจั่งซี้จักเทื่อเนาะ
อืม
ถึงจะไปสวนสัตว์เราก็แค่ได้ชมนะแต่อันนี้ก็แตะเบา
แม่น อันนี้ได้สัมผัสให้แตะนำแหน่ไหม
ๆแตะเบาๆ
อยากเบิ่งอยู่บ่น่ะ
โอ๊ยก็อยากเบิ่งแหล้วเนาะบ่เคยเห็นเนาะ เกิดมาทั้งชีวิตก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตามคำแสงเบิ่งใน
อย่าจับแรงจับค่อยๆ
สารคดีมานี่เขานี่บัดพอมันแก่โตคักๆมันสิเอาไปถูใส่กกไม้
เดี๋ยวเพิ่นสิดราม่า
โอ้นุ่มเนาะ
มันสิลอกออกมันสิแตกลอกออกเป็นแบบ
บ่
หนังมันสิมีหนังอ่อนๆหนังหุ้มๆแน่เนาะ
เป็นบ่ได้เรียบเดะทุกคนแบบ
แม่น
เป็นขน
เป็นคนแล้วก็มีตะปุตะปับเนาะ
แม่นมันสิไปถูกับกกไม้บัดยามนั้นแหละ
ขออนุญาตเด้อทุกคนขออนุญาตอยากสัมผัสเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด
หายใจแรงเนาะ เพิ่นก็มานั่งให้จับคักเดะนี่
อืม
เพิ่นโชว์โต
กินอิ่มเลยเด้
ไป
เออ
มันคุ้นเคยเนาะ
บ่ได้เห็น
เดินทางต่อ
ไป
ง่ายๆเดะนี่
ต่อพี่น้องว่าสิมีหยังให้ตื่นตาตื่นใจกันอีกเนาะตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วพี่น้อง
ก็ข้างใดคือหมาน้อย
อันนี้ก็จะซื้อยาไป ให้กวางเนาะ
ให้อาหารกวาง
นี่ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งองค์ดำเนาะพี่น้องก่อนสิไปก็เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆว่าสิพ้อหยังแหน่
โอ้ทุกคน คนหลายแฮงเด้อครับเนาะเราได้เดินขึ้นมาฮอดแล้วเดินประมาณ1นาที2นาทีครับทุกคนคันเราบ่จอดเบิ่งกวางเนาะนี่ ก็จะเห็นเลยครับนี่เราเห็นแล้วล่ะแวบๆแต่ว่า บ่ทันได้ไปฮอดเนาะทุกคนเนาะไปเดินดูก่อนได้ไหม แล้วเราค่อยไป เบิ่งวิธีการแบบว่า เฮ็ดจั่งใดเขาขอพรจั่งใดจั่งซี้เนาะทุกคน เป็นเขา อันนั้นเขาเสริมดวงมานี่ก่อนมานี่ก่อน เออ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเมืองเนาะคักๆเลย โอ้สาธุเด้อมาฮอดจอดถึงแล้วทุกคน สาธุสาธุ น่าจะเป็นทางเขาขึ้นมานี่ซื่อๆนี่ตรงนั้นน่ะเนาะ นี่ทุกคนมาฮอดจอดถึงแล้วเนาะ เดี๋ยว ขอ ชมไกลๆก่อนเนาะทุกคนจังไปเฮ็ดทำพิธีเนาะ จังไปกราบไหว้ครับเดี๋ยวให้ทุกคนเมืองนำกันเนาะ
อาจารย์วัดปู่ฤาษี ปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำจงดลบันดาลให้คุณมารสีมนัสศรีใสนะคะพร้อมครอบครัวนะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
นี่ทุกคนนี่ทุกคน นี่ เสียงผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ
ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเสนียดจัญไรหายไปทันที
นี่
ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี
นี่นะครับหลวงพ่อยอดรวยอันนี้นาคราชองค์ดำครับ
รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ
ตัวนี้จะเป็นนาคราชองค์ดำเนาะ
ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
นี่ทุกคน
ก็ร่วมทำบุญนะคะถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ
มื้อนี้ไคแหน่เนาะคนบ่หลายเนาะ
แค่ 300บาทขึ้นไปนะคะ จะได้รับ
นี่นะทุกคนก็จะเป็น
300 บาทนะคะ จะได้รับโฉนดที่ดินบุญนะคะวัตถุมงคลนำโชคนะคะ
พญางู นาคราช องค์ดำครับทุกคนนี่เนาะ
100 บาทนะคะ1 ตารางวานะคะได้รับโฉนดที่ดินบุญ
นี่ก็เพิ่นก็มีชื่อ ให้เห็นเลยครับนี่ โอ้ แบบขนลุกครับขนลุกทุกคนเนาะ ข้างๆก็จะเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นโพรงเป็นโพรงไว้ให้เรากราบไหว้เนาะนี่ คนหลายครับตอนนี้คนหลาย คักเนาะ
ขนลุก
ขนลุก
ขนลุกเลยพี่น้องเห็นแล้วขนลุก
คำแสงหันมาขนลุกทุกคนเนาะ โอ้ เออเอามาฮอดจอดถึงแล้วล่ะ บ่เป็นหยังก็ขอเอาเป็นบุญบารมีเนาะที่เราได้มาเห็นมาสัมผัสจั่งซี้เราก็ เฮาดีต่อใจแล้วครับนี่ทุกคน
ได้1 เหรียญ
พญางู พญางูใหญ่
สมบารมีนะคะ
คนหลายแฮงทุกคนเอามาขึ้นสูงๆหน่อยเอามานี่มานี่เดี๋ยวจะหาย นี่ โอ้คนอยากหลายเนาะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณสังวรนะคะ
เมื่อกี้อัน ล่อซื้อไอ้ อันนี้เป็นชุดขอพรแม่นชุดบูชาขอพรเนาะ
บรรลุ สินนะคะพร้อมครอบครัวนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะทาง
ก็ มีราคาอยู่ครับก็จะเป็นชุดละ 100 บาทก็สิมีนี่เนาะ
1 ตารางวานะคะ แล้วก็คุณสุนทรนะคะพร้อมสมีนะคะถาราวันนะคะ
เพิ่นมีน้ำมะพร้าวไหมแล้วไข่แล้วก็คำหมากคำพูแล้วก็ดอกไม้
พร้อมครอบครัวนะคะก็ร่วมทำบุญนะคะ 1ตารางวานะคะคุณกันที่มานะคะ
ครับก็เอาคนละชุด คันสิเอาดอกไม้ธรรมดาก็แล้วแต่ศรัทธาคือกันตัวนั้น
คุณ ปุ้ยนะคะการ
แม่นไป เหม็นฟ้าวขอเฮาก็
จนพรนะคะสมนกนะคะพร้อมครอบครัวนะคะ3 ตารางวานะคะ
ฟ้าวออกไปส่งน้องพุ่นละ <laughs> เดี๋ยวสิค่ำทางเนาะ
ก็ได้รับวัตถุมงคลไป 1เหรียญนะคะเป็นเหรียญ 2หน้านะคะ
น้องก็กลัวสิฮอดปากเซทุกคนเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเพราะว่า
หน้าหนึ่งนะคะเป็นรูปท่านพระอาจารย์เกี่ยวกับ
เสียงเนาะ
ธุรกิจนะคะอีกหน้าหนึ่งนะคะ
ภาพและเสียงอาจจะบ่ได้เต็มที่คือ FC เพิ่น
เป็นปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์นะคะ
เบิ่งก็ขอโทษขออภัยนำแหน่ครับนี่
300 บาทจาก 3 ตารางวาชื่อนามสกุลพร้อมครอบครัว
โอ้ขนลุกครับทุกคนใครได้เห็นมาแล้วจากจะขนลุกแหน่เนาะ
อีกหน้าหนึ่งนะคะก็เป็นปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์นะคะ เกี่ยวกับ
เดี๋ยวให้น้องกิ๊กครับเพิ่นไป
ธุรกิจหรือว่านำโชคนะคะ
ไหว้ไปขอพรเนาะ
ก็นำโชคได้นะคะ ก็เป็นปู่องค์ดำนะ
ขอพรนำกันเด้อ FC ทุกท่านครับผม
ก็บริสุทธิ์
ขอพรนำกัน เดี๋ยวจะพาไปเมืองไกลๆครับ
ในวาระวิถีขึ้นปีใหม่ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะคะหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์พระครูฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์
ฮะ ต่อแถว ชุ่มชื่นทุกคนมีน้ำตลอดเนาะ สิ่งที่แปลกน้ำไหลออกตลอดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนถ้ำเนาะเหมือนอุโมงค์ไป ขอพรนำกันเด้อ FC ทุกท่านครับผม หลังจากเข้าไหว้หลวงปู่องค์ดำเสร็จแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็น บ่อน้ำเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกคน ได้ยินเพิ่นบอกว่าน้ำนี่มีตลอดเนาะ น้ำนี่มีตลอดเด้อทุกคนแต่ว่าก็ยังแปลกยังงงอยู่เนาะ นี่น้ำธรรมชาติเด้อทุกคนน้ำบ่มีแห้งเนาะน้ำไหลออกตลอดครับนี่ อ่ะทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเมืองธูปที่เฮาจุดไว้เนาะก็ขอพรนำกันเฮาก็สิได้ พากันออกไปจากจุดนี้แล้วครับก็สิได้พุ่นละไปส่งน้องอยู่หน้าด่านยาวๆเลยทุกคนเนาะขอพรนำกันเด้อทุกคน สาธุสาธุนะครับ นี่เด้อทุกคน หัวเนาะเลข ไอ้ที่ผมจุดไหว้เลขจุด ใส่มะพร้าวครับนี่ทุกคน คนเมืองเอาเด้อนี่ มาแต่วัดเนาะทุกคนเนาะ เป็นจังไดเนาะพากันไปขอพรเมืองเอาเด้อทุกคนเด้อ หวยก็อยู่ได้หันละมาตอนนี้ก็ได้ เสร็จภารกิจในปีนี้โอ้ปีที่แล้ว
เริ่มต้นปีใหม่
เริ่มต้นปีใหม่เนาะ วันนี้ห้ากับวันที่2เอง เริ่มต้นปีใหม่ ไปทางไหนต่อครับวันนี้
จากดี
มาส่งน้องเด้อทุกคนหลังจากเขาเฮ็ดธุระธุระแล้วเบิดทุก อย่างเนาะ ก็สิได้เป็นอัน ส่งน้องๆข้ามชายแดนแล้วล่ะข้ามด่านเนาะกลับบ้านมาตรงนี้
เบาๆหล่อ คุณกีฬา
มาฮอดแล้วเด้อทุกคนมาฮอดแล้วเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดจอดถึงแล้วล่ะเอ้า ที่มาส่งน้องๆแล้วล่ะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วเนาะคุยตกลงราคากันแล้วบ่นะ ตกลงราคาแล้ว เออพี่กิ๊กล่ะ
ขึ้นรถนี่ละบ่
ขึ้นรถบ่สิข้ามเลยบ่นี่
บ่สิไปซื้อเครื่องกันจักหน่อย
เพิ่น
สิไปซื้อ <coughs> ของฝากร้านก่อนจักหน่อยแล้วจังสิ ได้กลับ สิซื้อเครื่องแล้วก็สิกลับเลยแหละเพราะว่า
กลับลาวกลับลาวเรื่องใจ
กลับเลยสิเป็นเพิ่มเลย
อ๋อจะมายืน
เมือได้สัตว์สิได้เมือแล้วเอ้าทุกคนเนาะ เดี๋ยว
กันในวันนี้
อำลาพาจากตรงนี้ละ จั่งมาใหม่เนาะ ตอนนี้กำลัง
บ่โดนดอก
พอทิตย์บ่บูนี่ ย่านพอทิตย์อยู่ทุกคนเนาะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เจอกัน EP หน้า อำลาพาจากแล้วเด้อทุกคน เดินทางปลอดภัยเนาะ ปีใหม่ ปีใหม่ คลิปแรกเด้อทุกคน คลิปแรก ฝากเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดคือเก่าแน่
กำลังใจให้อ้ายแน่พี่น้อง อ้ายก็เบื่อเด้อพี่น้องเนาะ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปไหนพี่หน้าไปเลยพี่น้อง ฝากไปติดตามช่องคำแสงน้ำพี่น้องเนาะ
แม่น หลายๆ หลายๆ ช่องเนี่ยแหละครับ
น้องก็สิอำลาอยู่บ่อนนี้เลยเนาะ เจอกันที่ช่อง พี่น้อง บ๊ายบาย